ค่ะมาต่อกันนะคะ อันนี้ใช้ประสบการณ์ในการต่อนะคะ บางคนบอกว่าทำไมพี่หนิงต่อเรียงตัวสวยจัง ต้องมีประสบการณ์ 20 ปีขึ้นนะคะ ถึงจะต่อได้ขนาดนี้นะคะ ไม่ใช่ฟันปลาฉลามนะลูกนะ เวลาต่อผมต้องต่อเรียงตัวสวยงามนะคะ คือเราต้องใช้เทคนิคนะคะ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าประสบการณ์นะคะ ประสบการณ์ก็ต้อง แบบอะไรเขาเรียกว่าอะไร เจอหน้างานแล้วฝึกฝนบ่อยๆนะคะ เราก็จะได้ต่อแบบสวยนะคะ เห็นไหมคะ มาดูพี่หนิงให้ดู ยาวขนาดนี้เลย ซูมสุดปลายเลยลูก ดูผมลูกค้าสั้นมากนะคะ 30 นิ้วนะคะ ดูตรงนี้แล้วพี่หนิงจะตัดให้ดู เวลาตัดผมก็ง่ายๆ ถ้าเราตัดไม่ออกเราก็ พยายามอย่าตัดให้มันโดนกิฟนะคะ ถ้ามันก็จะเป็นรอยนะคะ ถ้าช่างมืออาชีพต้องไม่ตัดโดนกิฟนะคะ ตัดออกเลย ถ้าตัดไม่ออกเราก็ตัดทีละนิด ทีละนิด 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 เห็นไหม มันก็จะเรียงตัวสวยงาม ทำไมถึงต้องเรียงตัว เวลาผมขึ้นใหม่มา เวลานอนมันจะไม่เจ็บนะคะ มาต่อผมกับพี่หนิงนะคะ เพื่อนๆ